นะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ มาลุยกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ซองจดหมาย อ่ะก็เทพการันตีเนาะ วันนี้เป็นเมโลเอต้านะครับกับฮูป้านะ สองตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนฮูป้านะผมเล่นอยู่นะ600อันนี้600เหมือนกัน ก็สำหรับผมเนี่ยผมเล่นฮูป้าอยู่พอดีฮูป้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นร่างเล็กเนี่ยมันจะเป็น ธาตุผีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนร่างจะกลายเป็นพลังจิตมืดใช่ไหม ก็สามารถแก้ทางกลับกันได้โดยการใช้ skin เนาะต้องเติม skin การันตีเนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับแล้วก็ประมาณ8รอบนะ ผมมีพอดีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะทำฮูป้า 5-6 ดาวเนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผมใครที่เล่นอยู่นะ ต่อมานะครับเราไปดูกิจข้างบนกันดีกว่าก็จะมีvalue pack นะฮะก็มีกิจกรรมแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับ ก็เริ่มกันที่Fame Pack นะครับ Fame Pack รับไปเลย100เพชร มีพลังกายแจกด้วยนะแล้วก็ Newbie นะครับ100นะครับ S Selection อีก100นะครับ แล้วก็นี่เอาฮูป้านะครับอยู่2จุดเลยเหรอ ตรงนี้ก็มีฮูป้านะครับอ่ะมีทั้งการันตีทั้งตู้นี้เลยนะครับ มีทั้งแพ็คด้วยอ่ะแต่ให้ก่อน500เพชรนะครับเป็น800แล้ว เมลทันนะครับเมลทันอีก500เป็น 1,300 เนาะ เมโลเวต้าอ้าวอยู่ทั้งสองตู้เลยอยู่ตู้นู้นแล้วก็อยู่ตู้นี้ด้วย <laughs> 1,800นะครับผมรับไปก่อนนะครับรับไปก่อน แล้วก็แพ็กกรอบรูปครับ อีก500เป็นเท่าไหร่ 2,300ไคโอก้านะครับอีก100นะครับเป็น 2,400 ลูเกียอีก500ครับเป็น 2,900นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมาชาโดนะฮะอีก100เป็น 3,000 เพราะฉะนั้นนะครับตรง value pack ตรงนี้นะครับนอกจากการเติมแล้วเนี่ยก็จะมีเพชรแจกที่ 3,000 เพชรเช่นกันนะครับ 3,000 เพชรนะครับมีเทพกี่ตัว1 2 3 4 5 6ตัดการันตีออก2ก็เหลือ4นะครับแจกเพชร 3,000 ต่อมาก็จะมี ในส่วนของ Adventure ตรงนี้นะครับก็ยังคงค้างอันเดิมอยู่นะครับที่เราเล่นกันไว้อย่าลืมมาเล่นกันนะครับมันจะได้พวก ไอเทมเนาะ นี่พวกเศษพูเทล่านั่นเองนะครับผมตรงนี้นะ เนี่ยเราก็แค่เล่นไว้ปกติไม่มีแล้วมาก็เลือกไปเถอะดูตามเงื่อนไขของมันอะ พิชูพิชูไหนว่าพิชู stat พิชู ผู้นำโปเกมอนพิชูเหรอ ต้องเอาพิชูลงเลยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็ community ครับ เหมือนเดิมนะ ก็โปเกมอนพาวเกียนะครับ S บวก4ดาวแจกฟรีนะ มารับกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ไม่รู้หมดเขตวันไหนนะครับ มันก็ยังคงอยู่นานอยู่เหมือนกันนะ คงจะให้รับ ID ละตัวแหละครับ คิดว่านะ ต่อมานะครับ แพ็ก Time Limit นะฮะ Time Limit ก็จะมี Dark Light นะครับ นี่แล้วก็แพ็ก rune นะฮะ แพ็ก rune นะครับ แจก 500 เพชรนะ แล้วก็แพ็กอาวุธสุดยอดระดับ Legendary นะครับ อีก 100 แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แจกอีก 100 นะฮะ แจก 100 100 นะครับ ไล่ไป รวมๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้อีก 500 นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอาอุปกรณ์ม่วงนะครับ มาแลกเป็น cubic แล้วก็มีเอาจรวดมาแลก item ตรงนี้ได้นะครับ เดียก้าอีก 500 วิตเตนนี่ 500 เซราบี 500 เจลชี่ 500 นี่ผมทวนให้เลยนะ แล้วก็มีทาวแพ็กนะครับ ทาวแพ็กให้เท่าไหร่ เมื่อกี้ 101 เนี่ยอุปกรณ์ระดับ S นี่อย่างละ100เนาะ นี่อีก 500 รวมๆแล้วเนี่ยตู้เนี้ยนะครับ แจก 3,000 นะครับ 3,000 นะ ถ้ารับกันครบๆแล้วเนี่ยคือ 3,000 บวกกับเมื่อกี้อีกเท่าไหร่ 3,300 เนาะ ก็ประมาณ 6,000 6,300 ประมาณนี้นะ แล้วก็ reward นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ reward แล้วก็มี shard นะครับ shard converter นะครับสำหรับใครที่ จะแลก item เนี่ยผมจะแลกลูคาริโอใช่ไหมผมก็หาเศษมาแลกนะครับ อย่างเงี้ย ก็มาแลกชิ้นส่วนกันได้นะครับ จะเป็นโปเกมอนระดับ S นะฮะตรงนี้ แล้วก็มีคอริเบตนะครับ ก็กิจกรรมสะสมใช้ทองนะ เริ่มสตาร์ทที่ 5 ล้านจนถึง 1,000 ล้านนะ ซึ่งวิธีทำ 1,000 ล้านก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เอาโปเกมอนเก่งๆมาย่อยครับ แล้วก็อัปเกรดใหม่ พอมันย่อยมาได้ของใช่ไหมครับ แล้วก็เอาของเดิมกลับมาวนซ้ำนะฮะ มันก็เป็นการวนใช้จ่ายทองไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ถึง 1,000 ล้านเองนะครับ ค่อยๆสะสมทำไป ไอเทมที่ได้รับก็จะเป็นพวก rune นะครับ พวก Effort Coin ที่เป็นสีทอง อุปกรณ์นะครับ Epic สีม่วงนะฮะ แล้วก็ตัวตีบวกนะครับ Epic Universal Stone แล้วก็ Legendary นะครับ Universal 10 ชิ้นเลยนะครับ หายากนะ เศษแดงเนี่ย แล้วมีพวกแพ็กเติมเงินต่างๆ รวมไปถึง Diamond Rebate ด้วยนะครับ กิจกรรมสะสมใช้เพชรนะฮะ เริ่มที่ 2,500 จนถึง 50,000 นะครับ ไอเทมก็คือตามที่เราเห็นเลย เป็นพวกกล่องไอเทมต่างๆ แล้วก็ Legendary 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็ rune นะครับ ระดับเทพเลยครับ สีส้ม แล้วก็มี วงล้อนะครับ วงล้อเติมเพชรนะครับ ตรงนี้ ให้เราเติมเพชรได้เช่นกันนะตรงนี้นะ แล้วก็นี่ครับ วงล้อนะครับ Lucky Spin ใน Cosma นะครับ ใครที่สายเติมนะครับ ก็มาหมุนหาใน Cosma ได้ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนเทพอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ลงตู้การันตีสักทีนะครับ รออยู่เหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โวเคโนโวเคเนียนอะไรเขาก็ลงมาหมดแล้วนะแต่ตัวนี้ยังไม่ลงนะ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดทองไม่พอนะครับ เมื่อกี้ได้แจก 6,000 กว่าเนาะ 6,300ยังมี Fortune Cat อีก 1 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามากดกัน 5 รอบนะครับ แจกเพชรนิ่มๆเลย130 193 476รอบที่ 3 ครับ 1192ลง 4,000 มันต้องได้มากกว่า 4,000 แน่นอน ต่อมานะครับ 5,000 กว่า สูงสุด 5 โอ้ได้เพิ่มมา 1,500 เนาะเราลง 5,000 ได้ 6,500รวมๆกันแล้วเนี่ย 5 ครั้งเนี่ยก็เมื่อกี้ได้มาอีกประมาณ 4-5,000 ครับ รวมๆเนี่ยก็ได้ประมาณ 10,000 หมื่นบวกๆเลยเพราะเมื่อกี้สตาร์ทที่ 20,000 เนาะ ผมได้มาเป็น 30,000 ก็รวมกิจกรรมทุกอย่างวันนี้แจกเพชรอยู่ประมาณ 10,000นอกจากนี้ก็จะมีตู้กดทองด้วยนะครับ Lucky Push Coin 1 ล้านนะครับ 27 แล้วก็ 8 ล้านนะครับผม ครั้งที่ 4 นะครับ 12 ล้านครั้งสุดท้ายครับ อันนี้ก็มาใช้อาจารย์ใช้จ่ายอัปเกรดตัวละครกัน นะครับ ไปดูนะครับ มีบวก1ไหมไม่มีบวก1นะครับ ไม่มีบวก1 dungeon เลยนะครับ Adventure Road มีไหม Adventure Road คูณ2ก็ไม่มีนะครับผม ด่านผจญภัยนะครับ คูณ2ไหม ไปดูดิ เดี๋ยวกวาดล้างก็รู้แล้วว่าคูณ2หรือเปล่าไม่มีคูณ2นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีก็มีเทพเข้าประมาณ10ตัวนะฮะ แล้วก็ แจกเพชร10,000นะครับ แล้วก็มีตู้การันตีจะเป็น เมโลเอต้านะครับ กับฮูป้านั่นเองนะครับก็มาลองสุ่มนะครับ แล้วก็ลองรับของรางวัลกันดูนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ